สำหรับตอนที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึงเรื่องของ New Year Resolution ซึ่งก็จะมีอยู่ 10 ทางเลือกที่อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลองหยิบไป แล้วก็ตั้ง New Year Resolution ของตัวเองขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะมีการเจาะลึกไปในประเด็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่ง และมันจะมีความลึกกว่าตอนที่แล้วแบบไหน และต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ ผม chodok จาก jobnowhcn.com กับรายการ The Unpack Series วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ 10 เทคนิคนะครับที่จะใช้ในการพัฒนาตัวเองสำหรับปี 2021 ที่จะมาถึงนี้ครับ มันมีคำพูดคำหนึ่งนะครับว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้นะครับ เราลองมาดูดีกว่าว่ามันมีช่องทางอะไรบ้างนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้บ้าง แล้วเราได้รวบรวมมานะครับมี 10 ข้อด้วยกันที่ท่านสามารถที่จะลองช้อปปิ้งนะครับแล้วก็เอาไปใช้เป็นไอเดียได้ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก่อนที่จะชมรายการนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกด subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามรายการของเราเพื่อที่จะไม่พลาดรายการใหม่ๆ ที่เรากำลังจะผลิตออกมาด้วยนะครับ ข้อที่ 1 เลยครับ ให้รู้จักการขอบคุณครับ ฟังดูเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าการที่เรา appreciate คนหรือสถานการณ์ที่อยู่รอบข้างเนี่ยมันจะทำให้จิตใจเราผ่องใสนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในทางเรื่องนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะหัดขอบคุณคนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะครับ เพื่อนๆของเรา หรือว่าเพื่อนร่วมงานของเรา หัดขอบคุณสถานที่นะครับ ขอบคุณบ้าน ขอบคุณออฟฟิศนะครับ หรือว่าขอบคุณสถานที่ที่เราเนี่ยแวะเวียนไปบ่อยๆ หรือขอบคุณเหตุการณ์ต่างๆ ที่อยู่รอบตัวนะครับ บางเหตุการณ์มันอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆ แล้วเราก็กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น ลองขอบคุณนะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่บรรลุภารกิจ แล้วก็สามารถกลับไปบ้านนอนได้อย่างปลอดภัย แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมนะครับ ขอบคุณตัวเองนะครับ ขอบคุณตัวเองที่มีวินัย ขอบคุณตัวเองที่เป็นนักสู้นะครับ แล้วก็ยอมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคให้ประสบความสำเร็จ การขอบคุณนะครับเป็นการที่ฝึกให้เราเป็นคนที่คิดในแง่บวกนะครับ เพราะว่าการที่เราเลือกเรื่องที่เราจะขอบคุณได้นั่นหมายถึงว่าเราเห็นข้อดี แล้วก็คุณค่าของบุคคลสถานที่หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานั่นเองครับ อย่างที่2นะครับรู้จักพักให้เป็นครับผม คนเราเนี่ยต้องเข้าใจ limit ของตัวเราเองนะครับ limit ของแต่ละคนในแต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่เท่ากัน การที่รู้นะครับว่า limit ของเราอยู่ตรงไหนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยนะครับที่ทุกคนจะต้องหัดสังเกตนะครับก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปนะครับ เครียดเกินไป หรือรู้สึกว่าทำงานหลายอย่างจนล้นมือมากเกินไป ให้สังเกตจังหวะนั้นให้ดีนะครับ อันที่2นะครับลองจับสัญญาณแจ้งเตือนที่ร่างกายเราเองเนี่ยบอกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการใจสั่นนะครับ อาการเหงื่อแตก อาการเครียดหรือมือไม้เกร็งต่างๆเหล่านี้ลองสังเกตตัวเองดีๆนะครับ ว่าอะไรเริ่มเป็นสัญญาณเตือนที่ให้เราเนี่ยจะต้องรู้จักว่าถึงเวลาที่เราควรจะต้องไป take a break แล้ว อีกประเด็นต่อมาที่สำคัญมากนะครับก็คือต้องหัดดูนะครับว่าปัจจัยอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นนะครับ เราจะมีปัจจัยอ่อนไหวที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะแพ้เรื่องของงานเร่งนะครับ บางคนอาจจะแพ้เรื่องของการแก้งานซ้ำๆกันหลายรอบ บางทีมันไม่ใช่เรื่องของการเหนื่อยกายนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการเหนื่อยทางจิตใจ ซึ่งนี้ก็ต้องหัดสังเกตให้ดีด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับจะต้องหัดสื่อสารถึงข้อจำกัดของเราให้คนในทีมทราบนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับว่าพอเราพูดถึงความเป็นมืออาชีพนะครับ เราจะต้องมีการเก็บหรือรับความกดดันไว้ให้ได้ แต่ว่าเมื่อมันถึงความเสียหายในหน้างานจริงๆก็เป็นเรื่องที่ไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูระดับที่พอเหมาะนะครับว่าเราควรจะสื่อสารให้เขาทราบเมื่อถึงจังหวะไหนนะครับ อย่าปล่อยให้งานมันเสียก่อน อันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากกว่า การพักให้เป็นนะครับจะช่วยให้เราเป็นคนที่มีสติรอบคอบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรองรับกับภาระงานที่มันจะเข้ามาหาเราในระยะยาวได้ดีกว่าคนที่พักไม่เป็นครับผม อย่างที่3นะครับก็คือ mindset ของการเป็นคนที่ moving forward ครับ สิ่งที่เราทำหลายอย่างนะครับบางทีมันยังไม่ออกดอกออกผลณเวลานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีวิธีในการจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ อย่างที่1เลยครับจะต้องยึดมั่นในเป้าหมายนะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องรู้ว่างานทั้งหมดหมายถึงว่าทั้ง plan หรือทั้ง whole project เนี่ยเราคาดหวังที่จะเห็นอะไรนะครับเพื่อให้เรารู้ว่างานแต่ละวันที่เราเข้าไปทำเนี่ยมันช่วยเติมเต็มรายละเอียดเหล่านั้นเนี่ยไปทีละเล็กละน้อยในทิศทางไหนได้บ้าง อีกรายละเอียดหนึ่งที่สำคัญนะครับคือหัดก้าวข้ามเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับอันนี้เป็นอันที่แยกยากเหมือนกันระหว่างการเป็นคนดื้อนะครับแล้วก็พยายามจะปล่อยให้งานเสียหาย กับการเป็นคนที่รับฟังคนอื่น แต่ว่างานมันไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้แยกดีๆนะครับโดยเฉพาะว่าการเลือกฟังคนที่ให้คอมเมนต์กับเรา ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะชำนาญในเรื่องอื่น เราก็อาจจะ leave comment เขาเป็นลักษณะของการรับฟังเฉยๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ต้องดึงมาเป็นหลักในการที่ต้องปฏิบัติตามทั้งหมดเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตอบทุก requirement ในการทำงานทุกอย่างได้อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปบริหารจัดการให้มันอยู่ในระดับที่พอดีกันเองนะครับ อันสุดท้ายก็คือการสร้างจุด checkpoint นะครับ ถ้าเรามีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ทุกๆก้าวที่เราเดินไปนะครับ ลองประเมินตัวเองไปในการทำงานเรื่อยๆนะครับ ระหว่างเราแล้วก็ทีมงานของเรา เพื่อที่จะดูว่างานของเราเนี่ยมันเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งใจไหม ถ้าเกิดว่ามันเริ่มช้านะครับ หรือว่ามันเริ่มผิดจากแผนเนี่ย ก็ลอง take a break ตามข้อที่ 2 นะครับ แล้วก็ลองกลับมาดูว่าเราจะสามารถคิดวางแผนในการแก้ปัญหา แล้วก็ปรับปรุงหน้างานได้ยังไงบ้าง ซึ่งเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถที่จะคุมงานได้ให้เสร็จแล้วได้ผลดีในระยะยาวมากกว่าครับ moving forward เนี่ยจะเป็น mindset ที่ทำให้เราเป็นคนมีจิตใจเข้มแข็งนะครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการเอาชนะอุปสรรค เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดไว้เสมอนะครับว่าถ้างานไม่มีปัญหาก็คงไม่ต้องการเรานะครับ เรื่องที่4นะครับก็คือการหัดสร้างเครือข่ายครับ แน่นอนเราเป็นสัตว์สังคมนะครับ แม้ว่าหลังๆเนี่ยจะมี self help หลาย ๆ เรื่องที่พูดว่าเราควรจะต้องหัดให้เวลาอยู่กับตัวเอง แต่สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เราควรจะต้องมีการสร้างเครือข่ายในการทำงานร่วมกันไว้ ทีนี้คำว่าการสร้างเครือข่ายนะครับอาจจะไม่ใช่หมายถึงการมีกลุ่มเพื่อนๆนะครับที่เราเรียนจบมาด้วยกัน หรือว่าเป็นเพื่อนในที่ทำงานเดียวกัน บางทีเราเป็น specialist ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ การออกไปหาเครือข่ายหรือคนรู้จักที่ทำงานใน specialist เดียวกับเราเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าน่าจะลองสะสมไปเรื่อยๆนะครับ รู้จักไปทีละคน 2 คน แล้วเราก็ค่อยๆขยาย network กลุ่มนั้นเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นปัจจัยในการช่วยนะครับให้เราประสบความสำเร็จในระยะยาวได้มากเลยครับ อย่างต่อมานะครับก็ต้องรู้จักเรื่องของการรับและให้ด้วย เมื่อเรารู้จัก network นะครับ หลายครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นฝ่ายขอความช่วยเหลือนะครับ เป็นฝ่ายขอความรู้ แล้วก็มีบางครั้งเนี่ยอาจจะมีบางคนที่เข้ามาขอความรู้แล้วก็ network หรือโอกาสจากเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้จักรับแล้วก็ให้นะครับ pay it forward แล้วมันจะช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยมันมีเครือข่ายที่มีความจริงใจ แล้วก็เข้มแข็งในการพัฒนาตัวเองไปพร้อม ๆ กันได้ครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับ เมื่อเราเข้าไปใน network แล้วเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องถามอย่างเดียวนะเราอาจจะลองสังเกตนะครับ เราดูว่าคนหนึ่งเขาทำยังไง เราดูว่าเขาใช้ keyword อะไร แล้วเราก็เก็บประเด็นพวกนี้นะครับมาเป็นจุดในการเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาต่อยอดให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะใช้ประโยชน์จาก network ของเรานะครับ เพราะฉะนั้น network นะครับอาจจะเป็นที่ที่ช่วยให้เรามองเห็นโอกาสใหม่ๆนะครับ หรือว่าเป็นที่ที่สะท้อนให้เราได้เห็นปัญหาที่เราไม่เคยเห็น หรือนะครับให้คำตอบในปัญหาที่เราเองเนี่ยก็ไม่อาจจะไม่เคยแก้ได้มาก่อน ซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์มาก เพราะฉะนั้นลองพิจารณาเรื่องของการมี network ให้ดีนะครับ 5 ครับผมมาถึงครึ่งทางแล้ว ยอมรับในความเปลี่ยนแปลงครับ คนส่วนใหญ่กลัวความเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองควรจะต้องหัดนะครับที่จะ รับมือกับความไม่แน่นอนที่เกิดจากความเปลี่ยนแปลงให้ได้ ตรงนี้จะเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ อย่างแรกเลยต้องเข้าใจนะครับว่าทุกๆการเติบโตไม่ว่าเราจะเป็นวัยเด็กนะครับที่เราโตเป็นผู้ใหญ่ถึงตอนนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนสภาพร่างกายตัวเองมาตลอดนะครับ ในชีวิตการทำงานก็เหมือนกันครับ ทุกๆ การเติบโตมันต้องการการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไม่ยอมก้าวออกมาจากจุดเดิม นั่นหมายถึงว่าเราก็ตัดโอกาสตัวเองนะครับที่จะได้มีโอกาสจะทดลองเรื่องใหม่ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ฝากให้พิจารณานะครับ อย่างต่อมานะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นกับในทางที่แย่ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำแนะนำก็คือว่าท่านจะต้องฝึกนะครับเป็นคนที่เป็นคนเริ่มเปลี่ยนก่อนที่จะให้สถานการณ์มาบังคับให้เราเปลี่ยน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะว่าการที่เราเป็นฝ่ายรุกนั่นหมายถึงเราเป็นฝ่ายที่ควบคุมปัจจัย ในการที่จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่จะดีกับเราได้มากกว่า สุดท้ายนะครับเมื่อมีความเปลี่ยนแปลงจริงๆเกิดขึ้นนะครับลองสะท้อนผลของความเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ไม่ลำเอียง ดูซิว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นเนี่ยมันมีด้านดีหรือมันมีด้านไม่ดีกับเราเกิดขึ้นอะไรได้บ้างนะครับใช้ข้อมูลที่เป็น neutral แล้วเราจะสามารถมองเหตุการณ์ได้อย่างเป็นจริง แล้วก็เป็นกลางมากที่สุดครับ เพราะฉะนั้นย้ำนะครับการเปลี่ยนแปลงเป็นเหรียญทั้งสองด้านนะครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากเหรียญด้านไหน อันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถจะเลือกได้ เพราะฉะนั้นฝึกเรื่องนี้ให้ดีครับ ข้อที่6นะครับเป็นตัวของตัวเองนะครับ อันนี้ไม่ได้คัดค้านกับเรื่องของการสร้างเครือข่ายนะครับ หรือว่าการที่เราจะทำตัวไม่สุภาพแล้วเราอ้างว่าเราเป็นคนแบบนี้ เราเป็นคนจริงใจแบบนี้ คนละประเด็นนะครับ ในเรื่องของการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะควบคุมแล้วก็กำกับตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับ อันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากในการเป็นตัวของตัวเองนะครับ อย่างต่อมาเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะเลือกคาดหวังผลลัพธ์ที่มาจากตัวเราเองได้มากกว่า ที่จะคาดหวังจากคนอื่น ตรงนี้จะตรงกับเรื่องของภูมิคุ้มกันในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ท่านสามารถที่จะลองไปติดตามใน episode ที่เราเคยคุยกันเรื่องนี้ได้ การเป็นตัวของตัวเองในข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือความหมายที่เราสามารถที่จะดึงตัวเองขึ้นมาจากเหตุการณ์ที่ย่ำแย่เนี่ยให้กลับลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่นะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรอความช่วยเหลือจากผู้อื่นแต่เพียงฝ่ายเดียว อันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะครับของการเป็นตัวของตัวเอง คนที่เป็นตัวของตัวเองจะมีคุณลักษณะที่น่าสนใจนะครับนั่นหมายถึงว่าบุคลิกลักษณะเนี่ยมันจะสะท้อนออกไปถึงความเข้มแข็ง แล้วก็ความเป็นผู้นำรวมถึงความเป็นผู้ใหญ่นะครับที่คนรอบข้างของเราเนี่ยจะสัมผัสได้โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะครับว่าเราจะต้องมีอายุเท่าไหร่ ข้อที่ 7 นะครับอยู่กับปัจจุบันให้เป็นครับ ปกติคนเรานะครับจะเผลอคิดนั่นคิดนี่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นผมมีวิธีในการสังเกตนะครับว่าเราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ไหมนะครับ ในเวลาทำงานเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกนะครับ แต่ถ้าเกิดเวลาอยู่คนเดียว แล้วถ้าเกิดเรายังคิดเรื่องงานอยู่ หรือตอนกำลังนอนนะครับ ก็คิดไปนั่นไปนี่เนี่ย นั่นหมายถึงว่าเราอยู่กับปัจจุบันไม่เป็นแล้วนะครับ อันนี้เป็น indicator ที่ง่ายมาก ทีนี้การอยู่กับปัจจุบันให้เป็นเนี่ยนะครับ มันสำคัญยังไงล่ะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยสามารถที่จะทำงาน multitasking ได้ แต่คนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมี multi focusing ได้นะครับ นั่นหมายความว่าเรามีจิตนะครับที่จะสามารถจดจ่ออยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้แค่จิตเดียว แล้วก็เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเราค่อยกระโดดข้ามไปทำเรื่องอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรากำลังทำเรื่องนั้นอยู่แล้วเราเผลอคิดเรื่องอื่นเนี่ยสมาธิแล้วก็พลังที่จะทำงานให้สำเร็จยังไม่มีความผิดพลาดเนี่ยมันก็จะสูญเสียไปนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ท่านไม่สามารถที่จะคำนวณโจทย์คณิตศาสตร์ที่มีความซับซ้อนเนี่ยมากกว่า 1 โจทย์พร้อม ๆ กันได้นะครับ ทีนี้การอยู่กับปัจจุบันไม่เป็นนะครับ สิ่งที่มันจะเป็นผลเสียก็คือว่าทุกอย่างที่เรามีมันจะกลายเป็นอดีตไปหมดนะครับ เพราะว่าณขณะที่เรากำลังเจอเรื่องที่อยู่ในปัจจุบันนะครับ เราก็ย้อนไปคิดถึงเรื่องอื่น หรือเรื่องในอนาคตซะและเหตุการณ์เนี้ยที่เรากำลังควรจะโฟกัสเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอดีตไปนะครับ ซึ่งความแย่ก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้มันได้แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเป็นนะครับ เหตุการณ์หน้างานจะเป็นเหตุการณ์ที่เราตั้งสติ แล้วเราก็อยู่กับมันอย่างมีสมาธิ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะช่วยให้งานของเราเสร็จแล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็ลดความผิดพลาดได้เยอะ ลองฝึกดูนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ การอยู่กับตัวเองให้เป็นเนี่ยนั่นหมายถึงว่าชีวิตเราก็จะมีความสงบนะครับ มีสมาธิ แล้วก็ดูเป็นคนเยือกเย็นรอบคอบโดยอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับที่เราจะได้กับการฝึกให้อยู่กับปัจจุบันให้เป็น ข้อที่ 8 นะครับ เรียนรู้ที่จะมี accountability นะครับ accountability เป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันไว้นะครับในคลิปแรกของรายการเราเลยนะครับ ลองกลับไปติดตามดูได้ ถ้าให้พูดคำที่มันเหมาะสมกับสมัยนี้นะครับ เช่นทำเองนักเลงพอประมาณนี้นะครับ เป็นคอนเซปที่เราเนี่ยรับผิดและรับชอบในสิ่งที่เราเนี่ยได้กระทำลงไป ซึ่งไม่ว่าผลนั้นจะเป็นทางบวกทางลบนะครับ เราก็สามารถที่จะ embrace หรือว่าโอเคกับมันได้หมด อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ทีนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่าการมี accountability เนี่ยคือการแกว่งเท้าหาเสี้ยนนะครับ พยายามจะหาเรื่องเดือดร้อนเข้ามาในชีวิตไม่ใช่นะครับ การมี accountability นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เราทำด้วยความตั้งใจเจตนาดีด้วยพลังที่ตั้งใจเนี่ย ถ้าผลมันไม่ได้ เราสามารถที่จะยิ้มรับนะครับว่าเราปรับปรุงแล้วเราก็พร้อมที่จะแก้ไขมัน หรือถ้าผลที่ได้นะครับมีคนชื่นชมเราเราก็ควรจะยินดีกับมัน อันนี้คือ sense ของการมี accountability ที่ถูกต้องนะครับ การมี accountability นะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริงนะครับ เป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่มีความมั่นคง เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ การที่เรารับผิดรับชอบได้ มันจะช่วยให้เราเป็นคนที่น่าทำงานมากด้วยแค่ไหน 9 นะครับก็คือการยอมรับในความแตกต่างของผู้อื่นครับแน่นอนเลยคนเรานะครับมีหลายมิติที่เราจะคิดและทำไม่เหมือนกันนะครับสิ่งที่เราเคยทำด้วยวิธีหนึ่งเนี่ยเมื่ออีกคนนึงมาทำงานในลักษณะงานเดียวกับเราเนี่ยก็อาจจะมีเทคนิควิธีการแล้วก็ปรัชญาในการทำงานที่อาจจะแตกต่างกับเราอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ ซึ่งความต่างมีได้เยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นความต่างในเชิงของ generation นะครับกลุ่มคนที่เป็น baby boomer นะครับอาจจะมีหลักคิดในการทำงานที่ไม่เหมือนคน Gen X แล้วก็ไม่เหมือนคน Gen Y แล้วก็ Gen Z ที่ตามมา กับความแตกต่างที่2นะครับอาจจะเป็นเรื่องของบุคลิกแล้วก็รสนิยมส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นนะครับเสื้อผ้าหน้าผม เขาจะมี character ที่อาจจะแตกต่างกันตามความคาดหวังที่เราเองเนี่ยเคยถูกบ่มเพาะมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ดูที่หน้างานเป็นหลักนะครับว่าเขาสามารถที่จะทำงานและมีความรับผิดชอบ และมี accountability อย่างที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้จริงหรือเปล่า อันนี้คือเรื่องที่สำคัญกว่า กับอันสุดท้ายก็คือเรื่องของภาษาแล้วก็วัฒนธรรมนะครับ ผมเองก็เคยทำงานกับคนเวียดนามผมก็ได้เรียนรู้หลายอย่างนะครับว่าเราเองอาจจะมี prejudge กับเขาในเรื่องที่เราเผลอไปแล้วนะครับนั่นหมายความว่าภาษากับวัฒนธรรมมีความแตกต่างกัน ลองดูนะครับว่าเราจะปรับเปลี่ยน mindset ในการทำงานคนที่ไม่เหมือนเราได้ยังไงบ้าง การยอมรับในความแตกต่างนะครับมันมีข้อดีเพราะว่ามันเปิดโอกาสไม่ใช่แค่ตัวของเขานะครับแต่มันเปิดโอกาสให้ตัวของเราเนี่ยเกิดการเรียนรู้นะครับและเกิดการทำงานร่วมกัน แล้วมันอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ inspire ให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองไปอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ ข้อที่ 10นะครับก็คือเรื่องของการยอมรับตัวเองครับ การยอมรับตัวเองนะครับแล้วก็การสะท้อนความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กับการยอมรับความแตกต่างของผู้อื่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำนะครับอาจจะลองแนะนำโดยการที่ลองเขียนนะครับ หรือว่าอาจจะลองอัดคลิปตัวเองนะครับ อัดเสียงของตัวเองก็ได้ เพื่อที่จะลองสะท้อนหรือว่าบอกเล่าถึงความรู้สึกความในใจ หรือมีการทำ reflection บางอย่างออกมา เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ระบายให้ตัวเองได้ฟังนะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองไปทบทวนสิ่งที่เราระบายออกนะครับ เราจะเริ่มเห็น pattern ของมัน แต่สิ่งที่ผมอยากให้ลองค้นหามากกว่านะครับ ก็คือว่าให้ค้นหาสิ่งที่เราอ่ะยังทำไม่ได้ครับ แล้วเราเก็บสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็น room of improvement นะครับ หรือว่ามาเป็นเป้าหมายในการที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เติบโตขึ้นไป ซึ่งตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจุดอ่อนของเราให้กลายเป็นจุดแข็งนะครับ แล้วเราจะสามารถที่จะเติบโตขึ้น ไม่ว่าสภาวะการมันจะเป็นยังไง เราก็จะมีจุดที่เราพัฒนาและไปต่อได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการยอมรับตัวเองก็จะเป็นการส่งเสริมคุณค่าในการรู้จักผู้อื่นด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ 10 ข้อนะครับในการที่จะ พัฒนาตัวเองนะครับในทิศทางต่างๆ ที่เราได้ลองรวบรวมมาให้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีเรื่องไหนที่ตรงใจกับท่านผู้ชมบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะฝากไว้ในคอมเมนต์นะครับเพื่อที่จะพูดคุยกับเราได้นะครับ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะครับได้ช่วยติดตามรายการของเรานะครับ โดยการกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่าแชร์รายการของเรานะครับ ถ้าเห็นว่าคอนเทนต์ของเรามีประโยชน์ นอกจาก YouTube ที่เราคุยอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็ยังมี website นะครับ www.jobnowhcn.com ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเปิดโอกาสนะครับให้คนที่อยากจะหางานในสายของ Healthcare นะครับ สามารถที่จะเข้ามาฝากโปรไฟล์ไว้กับเราได้ หรือว่าหน่วยงานด้าน Healthcare ก็สามารถที่จะเข้ามาค้นหา Candidate จาก Database ของเราได้เช่นกันครับ นอกจากเว็บไซต์นะครับ เราก็ยังมีแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบของ Android ซึ่งก็เปิดให้ดาวน์โหลดไปใช้ได้ฟรีด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่กับผม Chodok จาก jobnowhcn.com กับรายการ The Unpack Series ได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ